ตรง ถวายความเคารพทั้งหมดตรง
ไว้ด้วยความจงรักภักดี และปกป้องรักษาพระบรมราชแผ่นเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยเป็น ในทุกมิติและเป็นรากฐานให้ประเทศชาติ ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อมอบให้กับสถานศึกษาเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีให้กับเด็กนักเรียนและคุณอ่านหาที่สุดมิได้ต่อมากระทรวง
อ่านได้ใครต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมาช่วยกันนะครับ
ที่ทำการปกครองจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนตำบลกระแชง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ องค์การบริหารตำบลภูเงิน องค์การบริหารส่วนตำบลภูผาหมอก ส่วนตำบลละลาย องค์การบริหารส่วนตำบลสังเม องค์การบริหารส่วนตำบลดู่ องค์การบริหารส่วนตำบลดู องค์การบริหารส่วนตำบลบัวน้อย องค์การบริหารส่วนตำบลผักแพว องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญ เทศบาลตำบลกระหวัน เทศบาลตำบลกันทรอม องค์การบริหารส่วนตำบลหัวช้าง และองค์การบริหารส่วนตำบลอีหลำ
เชิญเจ้าหน้าที่ยืนด้านข้างครับ
ระดับขั้นพื้นฐาน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเชิญไปประดิษฐานณองค์กรปกครองส่วนท้องเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางกรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้พร้อมใจกันทั้งประเทศ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณราชินี ได้จัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพขนาด 8.25